B-Hi Channel
สวัสดีค่ะทุกคนพบกับบุ๋มในช่อง B-Hi Channel นะคะ วันนี้เนี่ยบุ๋มเนี่ยก็จะมาทำ5ทรงผมนะคะ ไปถ่ายรูปที่คาเฟ่เนี่ยเก๋ๆเลย ซึ่งแต่ละทรงเนี่ยก็ทำง่ายมากๆนะคะ จะมีทรงไหนกันบ้าง ไปดูกันได้เลยค่ะ มาค่ะสาวๆมาที่ผมทรงแรกกันเลยนะคะ ผมทรงแรกเนี่ยจะใช้แค่ prop เท่านั้นนะคะ ซึ่ง prop ของบุ๋มนั่นก็คือแว่นนั่นเองค่ะ ซึ่งอาจจะเป็นแว่นกันแดดหรือแว่นอ่านหนังสือก็ได้นะคะ โดยผมทรงนี้นะคะ มันจะช่วยให้ผู้หญิงที่ผมบางนะคะ หรือว่าผมน้อยเนี่ย จะทำให้ผมดูมีแบบ volume ขึ้นมาเลยนะคะ จะดูแบบผมหนานะคะ ก็คือใส่แว่นเข้าไปตรงกลาง แล้วเราเนี่ยก็ปัดผมมานะคะ ให้มันดูลอนๆ โดยที่เราไม่ต้องรอนนะคะ ก็ปัดไปข้างหลังด้านนึง เป็นไง หวานมาก ทรงนี้ก็คือหวานมากๆนะคะ แล้วผมรู้สึกว่ามันทำง่ายด้วยแบบ เฮ้ย ฉันไม่ได้เตรียม ฉันไม่ได้ทำทรงผมอะไรไปเลย แต่ฉันมีแค่แว่น ฉันก็สวยได้อะไรอย่างนี้ งั้นเราไปดูที่ผมทรงที่2กันได้เลยค่ะ ค่ะ ทรงผมที่2นะคะ เราเนี่ยจะแบ่งผมเป็นครึ่งหัว สองฝั่ง แล้วก็ถักเปียนะคะ ถักตั้งแต่หาง ชึบ ค่ะ พอเราถักเปียสองข้างแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะเอาผมปัดขึ้นไป แล้วก็ใช้กิ๊บดำเหน็บนะคะ ปึ๊บ เหน็บเข้าไปเลย แล้วก็อีกทบหนึ่งนะคะ ปึ๊บ ขึ้นไปเลย ค่ะ เราก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็จะดึงปอยออกมา ค่ะ เมื่อเราเอาผมขึ้นไปวันนี้แล้วนะคะ เราเนี่ยจะใช้หมวกนะคะ แบบนี้เลยก็ได้ นะ หน้ามันก็จะดูหวานนะคะ แล้วก็จะดูผมมาเก็บเข้าไป แต่แบบไม่ได้เก็บเข้าไปแบบลวกๆ มันจะมีแบบ กิมมิคหน่อยๆ แบบนี้เลย ค่ะ อีกทรงหนึ่งนะคะ เราเนี่ยก็จะใช้ผ้าแบบนี้นะคะ แล้วก็ม้วนม้วนม้วนให้มันเป็นเส้นเดียว แบบนี้เลย แล้วก็ เอาสอดไปด้านหลังนะคะ แล้วก็เอามาผูก เป็นโบด้านบน อันนี้ก็จะเป็นทรงผมทรงที่3เลยนะคะ ก็จะ adapt มาจากทรงที่2นะ ทรงนี้ก็จะดูแบบหวานๆนะคะ จะดูแบบมีโบมี อะไร มีลูกเล่นมากขึ้นนะคะ งั้นเราไปต่อทรงที่4กันเลยค่ะ ค่ะมาต่อกันที่ทรงที่4เลยนะคะ ทรงที่4เนี่ยเราก็จะยังใช้ผ้าอันสีสันสดใสของเราเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าเราเนี่ย ก็จะมัดไปด้านหลังเลยนะคะ อันนี้น้องจะดูง่ายแต่ว่า น้องดูมีความน่ารักมากๆ แล้วก็มัดไปเลยนะคะ มัดให้แน่น แล้วก็ดึงผมหน่อยๆ แล้วก็ผมทัดหู แล้วก็ดึงปอยออกมา แบบนี้เลย ปึ๊บ ถ้าเพื่อนต้องการความแน่นนะคะ ก็มัดเป็น2ทบก็ได้นะ แต่นี่บุ๋มมัดไปทบเดียวนะคะ แล้วก็ปัดผมของเรานะคะ มาด้านหน้าอย่างนี้เลย มาข้างๆค่ะ แล้วเราก็จะใช้ กิฟ ตัวนี้นะคะ ติดไปตรงนี้เลย ก็จะได้ทรงน่ารักแบบนี้เลย ง่ายมากๆนะคะ แต่ว่าน่ารักมากๆเลย ค่ะมากันที่ทรงที่5ทรงสุดท้ายของเรานะคะ จะขาดไปไม่ได้เลยทรงนี้นะคะ ก็คือทรงดังโง่นั่นเอง ดังโง่ก็คือมัดขึ้นไปบนนี้นะคะ ก็เดี๋ยวบุ๋มขออนุญาตไปมัดดังโง่ก่อนนะคะ แล้วก็มาดูกันว่าเราเนี่ยจะใส่กิมมิคอะไรให้มันดูน่ารักนะคะ เดี๋ยวไปมัดดังโง่ก่อนนะคะ ค่ะเพื่อนๆบุ๋มก็ทำการไปมัดดังโง่ของบุ๋มเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เลย มันก็จะมีความยุ่งๆหน่อยๆนะคะ จากนั้นเราก็จะใช้ผ้าของเรานะคะ ผ้าสามสีอีกแล้ว <laughs> มาม้วนนะคะ ก็คือม้วนให้น้องเนี่ยเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็เอามาผูก มัดเป็นโบ มัดเป็นแบบ เงือกปกตินะคะ ปึ๊บ ชึบ แบบนี้เลย แล้วก็อ้อมไปด้านหลัง แล้วก็กลับมามัดเหมือนเดิมนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เลย คือเพื่อนๆเนี่ยจะเอาแบบดอกไม้หรืออะไรมาเหน็บนะคะ หรือกิฟต์หลายสีเนี่ยมาเหน็บก็ได้นะคะ ก็ จะน่ารักขึ้นมาอีกระดับนึงค่ะ ซึ่งบุ๋มเนี่ยก็จะผูกแค่ผ้านะ บุ๋มรู้สึกว่าแค่นี้มันก็น่ารักเหมือนกัน เนี่ยเราก็จะดึงหน่อยๆนะคะ ให้มันมีความฟูข้างหลัง ให้มันมีความโป่งไม่รีบแบนนะคะ นะ จะได้แบบนี้เลย ค่ะก็จบไปแล้วนะคะกับ 5 ทรงผมที่ทำได้ง่ายแล้วก็น่ารักมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆเนี่ยสามารถนำไปปรับใช้นะคะ แบบว่าให้เข้ากับลุคของเพื่อนๆได้เลยนะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้ช่อง B-Hi Channel ของบุ๋มด้วยนะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย